มนุษย์ในโลกนี้สุดอยู่ที่จิตใจท่านเอ๋ยเพิ่นว่า ใจมีศีลมีธรรม กะซุ่มเย็นสบายเนื้อ คันแม่นใจหุ่นฮ้อน เฮ่ห้นห่มบาป มีแต่ความหยาบช้าหนักหนาหน่วงอยู่ในท่านเอ๋ย จิตใจที่ยังแข็งกระด้างอยู่อย่าหวังเลยว่าจะรู้จักสิ่งที่เป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษ จิตแข็งกระด้างอยู่ด้วยทิฏฐิ จิตแข็งกระด้างอยู่ด้วยมานะถือเนื้อถือตัว แต่ถ้ามันอ่อนโยนอย่างนี้สิ่งเหล่านั้นมันพังคลืนไปหมดเลย รู้จักบุญรู้จักคุณของพ่อของแม่ระลึกไปถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกท่านสอนระลึกไป ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าก็ระลึกคิดฮอดคิดถึง นี่ลักษณะเช่นนี้มันเหมือนกับเหล็กที่กล้าๆเราจะเอามาตีเป็นมีดเป็นพร้า เราจะเอาแหวนเอาสร้อย ที่มันยังเป็นทองโดดๆจะเอามาตีเป็นทองรูปพรรณนั้น มันไม่ใช่จะเอามาตีดิบๆมันต้องเอามาเผา จนแดง จนมันอ่อนจึงตีได้จิตใจเรานี้ มันแข็งกระด้างด้วยบาป ถ้าใจมีแต่บาปอบรมไว้ด้วยบาป มีแต่ความหยาบมีแต่แข็งกระด้างไม่ได้ฟังใครหรอก ไปของเราคนเดียว แต่ถ้าใจมีศีลมีธรรมมันนุ่มมันนวลมันสบาย